ไปไม่พอออกมาเถอะ
เฮ้ยแต่กำลังดี
ดีนะ
ฮะ
มีรู้สึกดีอ่ะ
อะไร
เออไม่ต้องไปไกลลูกเอาแค่เนินพอลูก
ข้างหลังก็ไม่มีไฟแล้ว
พอลูก
แก้วไหม
เมื่อกี้เหมือนหมาโดนเหยียบเลยอ่ะ
อ้าวฟ้าโดนเหรอ
ทะเลาะกัน
นี่แหละ
เอาฟ้าโดนเหยียบ
ท่านพระ
เอาฟ้าโดนเหยียบ
เนทพี่เต้แกล้งอ่ะ
โอ้โหแกล้งฟ้องเลย
เออแสงดีนะ
ไปหลังอีกก้าวเลย
เต้ใจร้ายอ่ะ
พอพอเขา
มีอันเนี้ยเรารู้สึกแบบ ไม่ลืมไม่ลืมของดี
แล้ว
น่ารัก
ทีนี้รุดต่อไปต้อง
ต่อไปเราจะตายนะ
มันก็แค่ตอนนี้แหละ
เฮ้ยโทรศัพท์ดีกว่าเฮ้ยไปไหนวะ
ไม่ลืมของเว้ย ไม่เล่นแล้ว
พ่อบอกว่าพ่อบอกว่าของกระชากง่ายดีลูก
เออใช่
กระชากไปทั้งตัว
อ้าว
แอคถ่ายรูปเลยลูก
นี่ไงภาษากระจายนี่ไงทักอยู่
พอไอ้ฟ้าสำรวมสำรวม
จ้าจ้าจ้า
ไม่หลับหรอกพระท่านเนี้ย
พี่บีพี่บีคง position พี่บีไว้นะ
หลบหลังพี่เต้ได้แค่หัว
ชมใช่ป่ะบอกว่าพี่ผอมหรือว่า
คือมันมันเหงยอ่ะ
บางบางสี่มือ
อะไรนะ
อ้าวเพื่อนร่วมฉากอ่ะเพื่อนร่วมฉาก
เขาอยากมีส่วนร่วม
งงงงงง
อ้าวตัวนี้แบบเลขอะไร
ฝันหรือเปล่า
ถามดิถามดิเลขอะไร เลขอะไร
เราก็งงเหมือนกัน
เลขอะไรเลขอะไร
งงกันดิงงกันดิ
กระป๋อง
ลองลองไม่
กระป๋อง
นั่งวิ่งไล่กัด
เอาเน็ตออกใส่มา
เออ
เอาเน็ตออกมา
แล้วตูดหนูทำไงอ่ะยิ่งไม่มีอยู่นะ
ไม่รู้
ถ้าไม่มีก็ไม่โดนอ่ะ
เฮ้ยเลขอะไรอ่ะ
กระป๋องไม่เอาลูกไม่เอาลูกกระป๋องไปไปลอง
เลขอะไรเลขอะไร
อันนี้มันนี่ไม่อะไรลูกหมาเลยตูดไม่ถึงนะ
มาในตัวไม่ถึง
ไอ้สูง
กากาเก็บกาเก็บกา
ชอบโชว์เลยตัดออกได้นะโอ้ได้ไม่ตัดออกก็ดี
ยี่ห้อ
อะไรที่ไม่ทำให้คันหลังนี่ไม่เคยตัดเลย
ตัดไม่ขาด
อ่ะแอคมาแอคมา
คมจริง
นี่ก็ตัดใจก็เลย
ถ้าเมื่อกี้สวยมาก แต่ติดหมา ติดหมา
ให้ละกัน
สวยๆดิ
เก่งตัดต่อกันตัดออกให้ละกัน
วันนี้
เมื่อกี้ออกแล้วนะเมื่อกี้ออกแล้วนะ
ให้นะให้นะ
เฮ้ยออกไปดิ
มาไป
เน้นไล่หมาดิ
ไอ้ยังเพิ่งดิแอคเมื่อกี้ยังไม่ได้แอคไปทางนู้นก่อน
เอาไหมเริ่มใหม่นะเริ่มใหม่นะ
แอคทางนู้นก่อนนะ
ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะเออ
อ่า
หันไปทางโน้นทีนี้หันไปทางโน้น
เดี๋ยวก็จะมาทางนี้แล้วนะ
เออเออ
ก็หมุนไป
ภาพที่หนึ่งอ่าหมุนกลับมาเริ่มต้นภาพที่สองอ่า
ภาพที่สอง
รีบดีดเลย
นึกไม่ออกละไอ้เตี้ยน่ารัก
ไอ้เตี้ยเหรอ
พี่ดา
พูดไม่สุภาพ
ทำไมพี่ดาเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
แหมไอ้ฟ้าเนี่ยทำไม
ขาสั้นพอไม่ต้องหมุนมาหมุนมาหมุนมาไอ้ขาสั้นคนเดียวจบอะไรอ่ะไอ้ขาสั้น
พี่บีแค่นี้ก็บอกไม่สุภาพแม่เลยเหรอเป็นแม่เลยเหรอ
แม่เลยเหรอ
พี่บีนั่นถึงแม่เลยไม่สุภาพ
ไอ้ฟ้าชวนคุยทำไมอ่ะ
สั่นเออโอเคโอเค
อ่าภาพที่สาม
ผมลงมาปุ๊บมันเป็นปิวอะไรเงี้ย
คนเราเกิดมามี
ไปแล้ว
ไม่เหมือนกัน
พี่ร้องเพลงที่พีทเพลงที่แม่ร้องอะ
เพลงอะไรวะ
นี่อยู่ในแฟนตาซีอ่ะ พี่พอเถอะเดี๋ยวพี่เกียรติอัดคลิป
เนสเซเลยบอกแม่ร้อง
เซโล
แม่พีทแม่พีท
เข้ามายื่นมือทะลุหน้าผม
ไม่ต้องไม่ต้องจบจบจบเดี๋ยวพี่เกียรติตัดคลิป
สามแล้ว
เฮ้ย
แม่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 เดี๋ยวดิหันหันก่อน
เปลี่ยนยัง
ยังยังมึงหันไม่
คันหัวบ้าคันหัวครบยัง
ปั๊บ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 แต่เกาเสร็จยังโอเค
สวย
พลาดเลยแล้วกัน
สวย
ขึ้นไหนมองขึ้น
แถมแถม
สวยมาก
เอาช้อนใต้คางพี่ช้อนใต้คาง
มองขึ้นตามอง
อย่าเห็นขนจมูกก็พอ
เก่งเก่ง
อีกสักพักนึงจะพูดนั่งบีอ่ะไม่ใช่ขอโทษนะ
อ่ะเปลี่ยนชั้นสุดท้าย
สี่
ไปสอบ
แต่ไม่ถ้าเห็นขนจมูกก็ต้องผ่านเหนียงก่อนนะ
คนข้างหลังนั่นเหรอ
ไปถ่ายสองคน
โหยดูดิกล้องมันหลอนมากเลย หน้าเน็ตขาวขาว
เฮ้ยทำไมแสงสวยขนาดนั้นนะ
สวยอะไรมันไม่สวยเลย
ไม่เห็นจากข้างบนไงเหมือน
เออ
ผมปิวพอดีเลย สวยเลย
ปิวปิดหน้าหนูเลยนะ
เออปิวสวยเลย
พอแล้วไม่ต้องจับไม่ต้องจับเออ เออ
เราเอามือลงแล้วก็ให้ผมปิวโอ้ยสุดยอด
อยู่ชายหาด
นางเอก เอ็ม วี
ชายหาด
นางเอก music
ใช่เลย
ลมหมดพอดี
ฟ้าเป่าอ่ะ
จับผมมาเมื่อกี้หูสุดยอดเลย จัดตีนผม
บังหน้า
ตีนผม
ก็แหละแค่บังหน้า
โคนเขาเรียกว่าโคน
อ๋อ อ๋อโคนอ๋อโคน
ตีนผม
ขวาหน่อยบนขวาหน่อย
เอาสองโคนอยากกินไอติม
บนขวาหน่อยตรงเนี้ยประหยัดเครื่องสำอางได้ไหมหมอ
บังหน้า
โอ้แล้วมาอีกแล้ว
ขึ้นหายหายดับดับขึ้น
ชอบกองนี้จังทำผมสวย
ขึ้น หายหายหายดับดับ
ทำผมสวย
ง่ายๆคือต้องไปซื้อแบตใหม่
โอ้ย
ร้องเพลงกล่อมหมา ไม่ใช่ละ
แล้วนะคะ
บ๊ายบาย
ค่ะสวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อะไรอ่ะ อ๋อ น้ำเน็ต
น้ำน้ำน้ำจ้า
ฮะ
อายุ
เราคิดว่าขอบคุณ
มันไม่ได้เต็มได้ครึ่งหนึ่ง
มีอะไรจะให้เคลียร์กับมารีเปล่า
หมดแล้วเดี๋ยวหนูจัดการเอง
เอาเย่
อีกแล้ว
ถ่ายเพราะสอบช้าเลยโดนหักเนี่ย
คือใช่ค่ะ ได้ครึ่งหนึ่งดีกว่าได้ศูนย์หนูก็เอาแล้วแหละแต่ก็ถึงถึงยังไงหนูบอกเลยคะแนนหนูกล้าบอกเลยคะแนนตอนเนี้ยถึงหนูจะสอบได้คะแนนเต็มหนูก็ไม่ผ่านใช่ค่ะเพราะหนูไม่มีคะแนน
ซีหรืออะไร
เพราะหนูไม่มีคะแนนในการเข้าเรียนเลย
มหาลัยหน้าให้เขียน
มารีไม่ให้เหรอ
ไม่ให้
ทำไมล่ะ
ไม่รู้ว่าจะให้ตกหรือเปล่าแต่อาจารย์ก็ไม่ได้ไล่ไป drop นะ
ก็คงไม่ให้
คงจะให้อยู่หรอกมั้งให้สัก C มั้ง
อย่างอย่างปานีก็ให้ผ่าน
เรียนแล้วพอเถอะ
ก็ C อ่ะประมาณ C
โอเคแต่ไม่อยาก drop แล้ว
ตอนฉันเรียนฉันอังกฤษฉันได้ด็อกอะ
ไม่เจอกัน
จริงเหรอไม่ใช่นะ
ห้าวัน
เพื่อนอังกฤษเนาะ
อังกฤษไม่นะ เดี๋ยว เอ อี ซี จะมานะไม่ควรได้ด็อก
เออคือคือสมัยเรียนอังกฤษได้ด็อกแต่เสือกจะไปเรียนต่างประเทศ
ที่พนา
ไม่เคยได้ต่ำกว่า A ลบ
สงสัยโรงเรียนหนูปล่อยเกรด อ๋อหนูอยู่ต่างจังหวัด
พี่ให้สวยหน่อย
ไม่บอกว่าไม่เคยได้
หนูหนูได้ A กับ B อังกฤษเขาไม่ใช่อังกฤษยาก
เออใช่ใช่
เออตาคิวทั้งคู่แล้ว
พี่ดาอย่าพูดสิ
ลืมตา
พูดตลอด
เอามาที่หลังก็ได้ค่ะส่งให้ป้าดา
มาเนี่ยกดให้ อ่ะมาเนี่ยกด
อ่ะเดี๋ยวกดไฟให้ มันก็มันมี
อย่าพูดนะหนึ่ง
เฮ้ยสวยมากเลยเนทอ่ะหูสุดยอดอ่ะโอ้โห
เนทเหมือนหน้าเป็นตะคริวเลย
ไม่พี่กุ้งให้รถตู้ไปส่งสอบแล้วก็รับมาถ่ายต่อเป็นไงล่ะเซเลบไหม
วันไหน
วันสอบแหละวันที่สิบสี่วันที่สิบสอง
แล้วก็หน้าเต็มเลยใช่ไหมหน้าเต็มไปสอบ
ดูมองดูมอง
ใครถ่ายสวยอย่าลืมส่งมาเด็ก
สอบเสร็จหมดแล้ว
ทำไมหน้าเต็ม
ไปนั่งสองอาทิตย์หน้า
Everybody
Day
คนเพน
Day อะไร
เอ้าพรุ่งนี้สอบภาษาอังกฤษนะ
พรุ่งนี้หนูสอบภาษาอังกฤษนะ
ภาษาอังกฤษดิ
จะพูด
จะพูดซ้ำทำไม
หนูจะสอนภาษาอังกฤษวันละคำ salad
อะไรนะอะไรนะอะไรนะสลัด
พอดีเลยอะตรงคำว่าตรง อี สิบห้าเลย salad
Salad
ไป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 
ซื้อ
อ่านได้เป็นซาหล่อน
เริ่มง่วงแล้ว
ตกใจทำเสียงแบบสะพรึงมากเลยเฮ้ยเนทเนท
ตับตับตับ
ตับตับ
ไม่ใช่ที่ฉันกินเมื่อกี้ป่ะ
ไม่ใช่มันคนละอัน
ได้ข่าวในรถ
ตอนไหนก็กินเถอะเอาเลยตามอัธยาศัย
อ้าวไม่ใช่ซื้อเหรอ
ไม่ก็บำรุงโลหิตเนี่ย
ข้าวกุ้งหมดหมูกุ้งอยู่กุ้งอยู่
เนสเนสส่งมาให้เนส
เดี๋ยว
What what does it mean? Uh, this is liver.
Liver.
Liver. ตัว L เอาลิ้นมาแตะไป Liver. Yeah.
Liver.
ถ้าตัว R เอาไปไปหาโคนลิ้น Liver.
ไม่เอา
สวัสดีค่ะอาจารย์ดู
ที่ตกเพราะว่าพูดไม่ออกลิ้นพันกันเลย
Liver.
มารีบนอนเอ้ยไม่ได้รีบไปอ่านหนังสือ
ถ่ายรูปไว้พี่ดูเลยนะเจอกันจริงนะ
ถ่ายรูปอะไรถ่ายรูปอ่านหนังสือ
ถ่ายรูปเราอ่านหนังสือเวลาเอ็ก
เจอกัน
พ่อสวัสดีครับ
เขาบอกให้เนทอัพ
อัพไอจีบ่อย
เนี่ยได้ยินไหม
อัพไอจีบ่อยๆ ไม่มีคนก็ฝากมา พี่ไม่สนใจอยู่
พี่แค่รอกดไลค์
อะไรหมูไม่มันอะไร
โทษโทษโทษ
โซเชียล
เออ
พ่อสวัสดีจ้า
พ่อสวัสดี
ตกใจนึกว่ามีอะไรเฮ้ยพอออกทางนี้ซ้ายมือพอซ้าย ฝั่งขวาทางเข้าฝั่งนู้นทางเข้า
วนซ้ายพ่อวนซ้ายพ่อจะไปซ้ายไง
พ่อบอกซ้ายไง
ซ้ายมีซ้ายมี
แขกสวัสดีค่ะ
คุณพ่อสวัสดีค่ะ
ถูกนะคะ
ซื้อกล้วยเก๋ไว้ให้
บ๊ายบาย
ใช่วันสุดท้ายแล้วจะลาก็ลา
ๆ ไม่มีงานแล้วเหรอ
ไม่มีงาน
ลาแล้วนะไม่เจอแล้วนะ
ไม่มีงานทำแม่ที่นี่
ลาแล้วนะไม่เคยเจอแล้วนะ
หรอ
มีจะไปเชียงใหม่แล้ว
นะ
บ๊ายบาย
แม่บอกว่าเอาน้ำเงี้ยวฝั่งหนึ่ง
มีเป็นเหรอ